โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Shabu TV นะครับ กับเกม Last Day of Survival นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ส่งตั๋วขาวไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาไปทำนะครับ ส่งตั๋วขายแลกเปลี่ยนกันนะครับผม ตอนนี้เขาขายกันที่ 1,000 ตั๋ว แล้วก็150 บาทนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำตู้ก่อนนะครับผม เป็นตู้ขายสีฟ้านะ เดี๋ยวผมก็จะผลิตตู้นะครับ เป็นตู้นี้นะครับผม ใช้หิน 500 นะครับ เหล็ก 500 ไม้ 5,000 นะครับผม ก็ผลิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งผ่านตู้นี้นะครับ อันนี้เป็น ID หลักที่เราจะเอาตั๋วมารวมกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ID ไก่ผมนะที่ผมเอามาส่งนะครับ ผมทำวันละ 10 ID นะ ถ้าเราขยันเราก็ได้เยอะนะครับ 10 ID ก็วันหนึ่งก็500 กว่านะครับผม มันสุ่ม 50 60 70 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ID หลัก จะเอา ID ไก่มาซื้อตู้นี้นะครับ จะมารวมไว้ที่ตู้เดียวนะครับ คือ ID ของผมนะครับ ตอนนี้ผมก็จำจาก ID ไก่มาแล้วนะ ว่าวันนี้ผมได้กี่ตัว ผมก็จะเอามาใส่ตามตู้นะครับผม ตู้หนึ่งมันได้ 6 อันนะครับ อันนี้ผมจำจาก ID ไก่มาแล้วนะ มัน ID นี้ผมได้ 63 ตัวนะ เดี๋ยวผมก็จะตั้ง 63 ตัวนะครับผม เราก็กดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อมาแล้วก็สลับ ID นะ สำหรับใครมี 2 เครื่องก็ไปเอา ID มาเลยนะครับ ID ไก่ที่เมื่อกี้ 63 ตัวนะครับ ผมก็ขอสลับ ID ไก่มากันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เอา ID ไก่มาแล้วครับผม ID นี้ผมมี 63 ตัวนะ นี่นะครับ 63 ตัวนะครับผม ID ไก่ของผมนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปกดซื้อเลยนะ ถ้าซื้อปุ๊บมันก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับ ทุกคนก็ทำสลับเรื่อยๆนะ ทำสลับ ID ไก่มาซื้อเรื่อยๆเอามารวมมันเดียวนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้นะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวก็จะกดซื้อเลยนะ ตัวนี้นะครับ กดไปซื้อไปเลยนะครับผม 63 ตัวนะ โอเค ตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่ทดลองเฉยๆนะครับ ถ้าเราเอามาใส่จริงๆก็ใส่ 6 ช่องไปเลยนะจำ6 ID มานะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ มาแนะนำคือส่งตั๋วขาวไงครับ บางคนเขาส่งไม่เป็นไง ผมเลยมาทำคลิป แนะนำนะครับ บางคนเขาไม่รู้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ